วันนี้เป็นเรื่องของเรื่องราวที่ตื่นเต้นน่าสนใจแล้วก็น่ากลัว เป็นเรื่องจากรายการโหนกระแส มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาตกเป็นเหยื่อของหมอดูสูญเงินไปเออเกือบครึ่งล้านบาท ครึ่งล้านเลยเหรอโอ้โหเยอะมากนั่นนั่นใช่แล้วครับ มันเยอะมาก มันเกิดขึ้นจากคนเราเนี่ยที่พยายามแก้ปัญหาชีวิต แก้ปัญหาความรักผ่านพิธีกรรมความเชื่อต่างๆนานา ข้อมูลที่จะคุยวันนี้ก็คือเกิดมาจากการที่เราดูในรายการ แล้วก็ถอดบทสัมภาษณ์ในรายการออกมาย่อยให้กับเพื่อนๆได้ฟัง อยากฟังไหมล่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะเจาะลึกกันหน่อยว่าไอ้ความเชื่อความเปราะบางทางใจของคนเรา มันมันถูกนำมาใช้ประโยชน์ ถูกชักจูงกันยังไง มันถึงกลายมาเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสลดใจแบบนี้ได้ เออเนอะมันน่าสนใจนะว่ากลไกมันเป็นยังไงกันแน่ เราจะได้รู้เท่าทัน เรื่องมันเริ่มอย่างนี้ครับ ชายหนุ่มคนนี้สมมติชื่อว่าบอย เขากำลังประสบปัญหาเรื่องความรักอยู่พอดี แล้วเพื่อนคนหนึ่งของเขาชื่อไอบี ก็เลยแนะนำหมอดูคนหนึ่งชื่ออาจารย์เสรี ใช่ครับ อาจารย์เสรี ซึ่งไอ้เพื่อนมันก็เจอไอ้อาจารย์คนเนี้ยข้างถนนเว้ย เพื่อนคนนี้เคยไปดูมาแล้วไอ้เสียไปแค่สามร้อยบาทเองสามร้อยบาทข้างถนน หมอดูมึงไม่ดูดวงตัวเองก่อนวะ ซึ่งไอ้เพื่อนแม่งบอกว่าเฮ้ยแม่นเว้ย เพราะว่าโดนทักด้วยคำถามกว้างๆอย่างเช่น เช่น เหนื่อยใช่ไหมช่วงนี้อะไรแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าคำถามคลาสสิกครับ ซึ่งใครโดนถามปุ๊บมันก็รู้สึกว่าตรงกับตัวเองได้ง่ายๆ ใช่เลยนะคำถามแบบนี้มันเข้ากับสถานการณ์คนส่วนใหญ่ได้ง่ายจริงๆ นี่เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะครับ เป็นการตั้งคำถามปลายเปิดที่ดูกำกวม ซึ่งคนฟังเนี่ยจะเอาไปเชื่อมโยงเข้ากับประสบการณ์ตัวเองได้แบบง่ายมาก ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งรู้จริง ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเขาเลยด้วยซ้ำใช่เลยใช่ไหม แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่ไอ้เพื่อนคนนี้แหละ คนบีนี่แหละ ถูกอาจารย์เสรีทักว่าคนในครอบครัวจะชะตาขาด โอ้โหแรงมากเลยเว้ยคำนี้ แรงมากด้วยนะ ซึ่งไอ้อาจารย์เสรีนี่แม่งก็เสนอทันทีเลย ต้องทำพิธีต่อชะตา โอ้โห อึ้งเลย เช่นการซื้อพระมีราคาให้เลือกด้วยหลายแพ็กเกจ สามพันห้าร้อย หรือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีเรทราคาด้วย ตรงนี้เริ่มเห็นชัดขึ้น มีการใช้ความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างจงใจเลย เจนเลยใช่ไหมครับ การสร้างความกลัวโดยเฉพาะเรื่องความเป็นความตายของคนใกล้ชิดเนี่ย มันเป็นตัวกระตุ้นทางอารมณ์ที่อืมรุนแรงมากเลยนะครับ พอสร้างความกลัวปุ๊บก็เสนอทางแก้ทันทีเลย คนที่กำลังอ่อนแอหรือว่า กำลังสับสนอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะคล้อยตามได้ง่ายๆเลยครับต้องครับแล้วทีนี้คุณบอยก็เลยตัดสินใจไปหาอาจารย์เสรีด้วยตัวเองบ้างคราวนี้ก็โดนเลยเข้าล็อกเลยอาจารย์เสรีก็เลยทักปัญหาความรักที่คุณบอยกำลังเจออยู่ได้ค่อนข้างตรงจุดเลยแบบนี้แสดงว่าได้ข้อมูลของไอ้บอยมาตอนที่ไอ้บีเข้ามาหาตอนแรกแล้วแน่นอนเออนะอันนี้ก็น่าคิดหรือว่ามันเดาสุ่มที่ตรงโดยพอดีแต่สงสัยไอ้บีให้ข้อมูลมากกว่าผลก็คือไอ้บอยเนี่ยแม่งเริ่มเชื่อถือมากๆแล้วอาจารย์เสรีก็ใช้เทคนิคเดิมๆเลยคือถามคำถามนำแล้วก็ผูกโยงทุกอย่างในชีวิตของคุณบอยพยายามดึงให้เข้ากับเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ต้องผูกเรื่องเก่งนะครับใช่ไหมบอกว่าที่คุณบอยเจอปัญหาหนักๆทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ยอมเปิดรับองค์ปู่ไอ้บอยตกใจปู่ไหนวะองค์ปู่ไม่ผิดครับองค์ปู่ศรีสักกนคราชซึ่งก็คือเอ่อชื่อพญานาคที่คนไทยส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งนับถือกันครับแล้วก็ยังตอกย้ำคำทำนายเดิมที่เคยทักเพื่อนเอาไว้อีกว่าเนี่ยจะมีคนในบ้านเสียชีวิตนะถ้าไม่รีบแก้ไขใช่แล้วไอ้พวกนี้พอสร้างความน่าเชื่อถือเบื้องต้นได้แล้วแล้วจะต่อด้วยตามมาจะต่อด้วยท้ายเรื่องที่เหยื่อรู้อยู่แล้วหรือกำลังประสบปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องอย่างปัญหาความรักนี่แหละมันก็ง่ายขึ้นเยอะที่จะผูกเรื่องเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อเฉพาะกลุ่มแต่ละ อย่างเรื่ององค์ปู่ที่ว่าแล้วก็ใช้ความเชื่อนั้นแหละครับเป็นเหมือนกุญแจดอกเดียวที่จะใช้แก้ปัญหาทุกอย่างได้พร้อมๆกับตอกย้ำปัญหาเดิมเรื่องคนในบ้านจะเสียชีวิตเพิ่มน้ำหนักให้กับข้อเสนอของตัวเองตรงนี้มันคือขบวนการที่เริ่มควบคุมความแล้วก็สร้างความผูกพันเชิงความเชื่อแล้วครับพอลงล็อกแบบนี้จากนั้นการเสียเงินก็เริ่มตามมาเรื่อยๆครับเริ่มจาก ห้าพัน บาทแรกเป็นการทำพิธีแล้วก็รับลูกแก้วมา โอ้เริ่มต้นก็ ห้าพัน แล้วใช่แล้วครับแล้วมันก็บานปลายไปเรื่อยๆครับมีการซื้อวัตถุมงคลอีกหลายอย่างมากๆทั้งหอยเล็กหอยใหญ่พญานาคในลูกแก้วอันนี้มีชื่อเฉพาะด้วยนะครับชื่อนิวการกับมุกดามีชื่อด้วยมีนาคครูอีกแล้วก็มีเศียรครูอีกคือเยอะมากรวมๆแล้วคุณบอยบอกน่าจะเกือบ หกแสน บาท หกแสน โอ้โหไม่น้อยเลยเว้ยไม่น้อยเลยจริงๆไออาจารย์เสรีแม่งก็อ้างว่าอาจารย์เสรีก็อ้างว่าของพวกนี้เป็นของมงคลชั้นสูงจะเสริมดวงความรักการเงินให้ดีขึ้นได้ อืมพอเข้าล็อกแบบนี้วัตถุมงคลมันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์รูปธรรมในการแก้ปัญหาไปแล้วทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อควบคุมสถานการณ์ชีวิตให้ดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าถูกไออาจารย์เสรีเนี่ยควบคุมทั้งในเรื่องการเงินแล้วก็ความคิดผ่านวัตถุเหล่านี้ซะเองแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวพฤติกรรมที่อาจารย์เสรีเริ่มสั่งให้คุณบอยทำเนี่ยมันก็เริ่มเแปลกขึ้นน่าสงสัยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นสั่งให้เก็บวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะแล้วก็ห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาดอืมการสร้างความลับใช่แล้วสร้างความลับแล้วก็มีแนะนำให้ไปทำพิธีอาบน้ำอาบน้ำมนต์ใต้แสงจันทร์ตอนเที่ยงคืนคนเดียวที่สระว่ายน้ำของหมู่บ้านโอ้โหกลางดึกที่สระว่ายน้ำสาธารณะนี่นะใช่แล้วแล้วที่พีคกว่านั้นคือเริ่มมีข้อความแปลกๆส่งมาจากอาจารย์เสรีทำนองว่าถึงจังที่รักอะไรแบบนี้เฮ้ยไออาจารย์เสรีมันมาแปลกแบบนี้แล้วเหรอแบบนี้เริ่มล้ำเส้นแล้วเว้ย <laughs> แล้วก็มีการพูดจาหยอกล้อแบบสองแง่สามง่ามเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะอันสืบนั่นด้วยใช้คำว่าทายรำรึงซึ่งมันเป็นคำพูดที่ล่วงเกินมากๆอันนี้มันเข้าข่ายคุกคามเพศได้เลยดีว่า ใช่แล้วแล้วยังไม่หมดนะเว้ยยังมีแนะนำให้เอาผ้ายันผ้าที่ลงอักขระเลขยันไปซ่อนไว้ตามมุมต่างๆของบ้านแม้กระทั่งในห้องนอนของคุณแม่ของคุณบอยเองเลยโดยสั่งว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเป็นกลยุทธ์ควบคุมทางจิตวิทยาที่มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วการสั่งให้เก็บเป็นความลับเป็นการสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาระหว่างหมอดูเหยื่อโดยไม่มีคนอื่นก้าวก่ายได้เลยตัดขาดเขาออกจากระบบสนับสนุนอื่นๆเช่นครอบครัวหรือเพื่อนคนอื่นการส่งข้อความในเชิงชู้สาวหรือการใช้คำพูดล่วงเกินทางเพศมันคือการทลายกำแพงความสัมพันธ์แบบปกติลงอย่างสิ้นเชิงแล้วสร้างความผูกพันแบบผิดขึ้นมาแทนทำให้เหยื่อเกิดความสับสนแล้วจะเกิดความรู้สึกว่าต้องพึ่งพิงหมอดูคนนี้มากขึ้นไปอีกอย่างการสั่งให้ทำพื้นที่แปลกๆหรือไปล่วงล้ำพื้นที่ของคนอื่นอย่างการเอายันไปซ่อนในห้องนอนแม่เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำอำนาจควบคุมที่เหนือกว่าของหมอดูใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็ถูกเปิดเผยขึ้นจนได้เพราะว่าคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยสังเกตเห็นลูกชายมีอาการซึมเศร้ามากโดยเฉพาะหลังจากเลิกกับแฟนไปถึงกับเคยไปโพสต์เอาไว้ในโซเชียลมีเดียว่าอยากฆ่าตัวตุยโอ้โหภาพจิตใจแบบนี้อันตรายมากเลยครับคุณแม่ก็เลยเป็นห่วงมากอาจจะมีลางสังหรณ์บางอย่างก็เลยลองเข้าไปในห้องนอนคุณบอยดูก็อึ้งเลยครับหลักฐานเพียบโดยเฉพาะสลิปการโอนเงินจำนวนมหาศาลไปให้อาจารย์เสรีคนนี้โอ้เจอหลักฐานการโอนเงินนี่เองใช่แล้วพอเรื่องแดงขึ้นมาก็เลยเป็นข่าวก็เลยไปออกโหนกระแสนั่นแหละในรายการนี้อาจารย์เสรีเขาก็ออกมาชี้แจงด้วยเขายอมรับด้วยนะว่ามีการหลอกจริงก็บอกแค่หลอกในลักษณะชักชวนให้ทำพิธีให้ซื้อของเพื่อให้สบายใจ อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์ยอมรับแบบมีเงื่อนไขใช่แล้วแต่เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศด้วยการพูดจาสองแง่สามง่ามอันนั้นโดยสิ้นเชิงเลยแล้วก็ยังอ้างด้วยว่าคุณบอยเต็มใจจ่ายเงินเพื่อซื้อวัตถุมงคลเหล่านั้นทั้งเองทั้งหมดไม่ได้บังคับใช่ไหมแบบนี้เรียกว่าการยอมรับแค่บางส่วนแต่ปฏิเสธส่วนที่ร้ายแรงที่สุดมันเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งที่พบได้บ่อยในสถานการณ์แบบนี้ใช่แล้วครับแต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือพอรายการออกอากาศไปก็มีเหยื่ออีกมากมายติดต่อมาที่รายการทันทีอ้างว่าตัวเองก็เคยตกเป็นเหยื่อของอาจารย์เสรีที่มีลักษณะคล้ายๆกันนี้ด้วยเหมือนกันแสดงว่าอาจจะมีผู้เสียหายมากกว่าหนึ่งรายซึ่งก็น่ากังวลมากใช่แล้วครับเรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เราเห็นภาพเลยความเปราะบางทางใจความกลัวแล้วก็ความหวังของคนเรามันถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงได้อย่างซับซ้อนจริงๆซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขเงินในบัญชีที่หายไปเกือบแสนแต่มันคือสภาพจิตใจที่อาจพังทลายลงไปเลยแล้วก็ว่าความไว้วางใจที่ถูกทำลายด้วยใช่เลยครับเรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดจริงๆถึงพลังของความเชื่อครับทั้งในแง่บวกและแง่ลบแล้วก็อันตรายของการที่เรามอบความไว้วางใจแล้วก็อำนาจการตัดสินใจให้กับใครก็ตามที่อ้างว่ามีอำนาจเหนือธรรมชาติโดยที่เราอาจจะยังไม่ไตร่ตรองหรือตรวจสอบให้ดีพอการมีสติการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและก็ที่สำคัญเลยกล้าที่จะปรึกษาคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่เราไว้วางใจได้จริงๆเมื่อเจอสถานการณ์ที่มันน่าสงสัยแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยใช่ครับมันสำคัญมากจริงๆครับแล้วลุงศักดิ์ก็มีคำถามสุดท้ายที่จะลองให้ทุกคนคิดตามกันต่อว่านอกจากความเสียหายทางการเงินที่เราเห็นกันอยู่นี้อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงที่ตัวบุคคลแล้วก็สังคมต้องจ่ายไปให้กับเรื่องแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อความศรัทธาความไว้เนื้อเชื่อใจมันถูกบิดเบือนแล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์แบบนี้แล้วเราในฐานะปัจเจกบุคคลหรือในฐานะสังคมเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับตัวเองแล้วก็สังคมรอบข้างได้ยังไงบ้างวะโดยเฉพาะเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆโดยเฉพาะความเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่น่าคิดมากแล้วก็ต้องมีคำตอบหวังว่าเรื่องราวที่เราแลกเปลี่ยนกันวันนี้จะเป็นอุทาหรณ์ช่วยให้หลายๆคนระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นะครับแล้วมาชมไลฟ์สดกันหัวใจประชาธิปไตยการแก้ไขปัญหาสังคมด้วยสมองแล้วก็ความคิดของพวกเรากันเองวันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่ายสามโมงจนเป็นต้นไปนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า